ตอนที่21 ตำราของพระร่วง ที่ได้เรียนวิชานี้มาจากอาจารย์แจง สวรรคโลก แล้วนอกจากนั้น พระเครื่องหลวงพ่อปานยังป้องกันคุณผี ป้องกันคุณคน ป้องกันการกระทำต่างๆ ป้องกันอันตรายต่างๆ ได้ตามสมควร แต่ว่าจะกันคนตายนี่กันไม่ได้ ไอ้คนที่มันถึงเวลาตายจริงๆ แล้วพระกี่องค์ก็คุ้มครองไม่ได้ แม้แต่พระเองท่านยังตาย นอกจากจะทำน้ำมนต์รักษาโรคแล้วนะ พระท่านยังใช้ให้เป็นประโยชน์ได้อีกอย่างหนึ่ง คือเป็นประโยชน์สำคัญมาก นั่นคือ ถ้าใครถูกสัตว์พิษกัด ไม่ว่าสัตว์พิษประเภทใด จะเป็นงู ชนิดที่ร้ายแรงที่สุด หรืออะไรก็ตาม ให้เอาพระนี่ ชุบน้ำให้เปียก แล้วเอาหลังของท่านปิดลงไปตามแผล พระจะดูดพิษ ในขั้นแรก เอามือกดลงไปเล็กน้อย คือคุมไว้อย่าให้พระหล่น สักครู่หนึ่งเวลาสัก 2-3 นาที พระจะเริ่มดูดพิษ เมื่อดูดพิษแล้ว พระจะติดเนื้อจนแน่น ถ้าจะดึงก็ออกยาก อย่างนี้ปล่อยมือได้ พอพิษหมดแล้ว ก็ระวังพระจะหาย เพราะว่าเมื่อพิษหมดแล้ว พระจะไม่ดูด พระจะหล่น พวกที่ได้รับไป ที่ได้รับประโยชน์มาก เช่น ทหารเรือในสัตหีบ สมัยฉันเคยแจกเขาไป แกได้ไปแล้ว แกเข้าไปในป่า ถูกงูเห่ากัด แกรู้ตัวเพราะแกเห็นตัวทีเดียว เห็นว่างูเห่ากัด แกหาอะไรไม่ได้ เห็นว่าฉันเคยอธิบายให้แกฟัง แกก็ใช้พระ ปิด จนหาย เมื่อหายแล้วปรากฏว่าถึงเดือน12 พากันมาประมาณสัก500คน มาขอพระแก้งูกัด เขารู้แค่แก้พิษงูเท่านั้น ฉันก็เลยเอาหนังสืออธิบายให้เขาดู แล้วก็แจกไปคนละใบ คนละใบ แจกพระคนละองค์ นี่ในสมัยที่ฉันไปเป็นเจ้าอาวาส ฉันเปิดกรุของท่าน กรุเล็กนะ แต่กรุใหญ่ไม่ได้เปิด วิชาทำพระเครื่อง ฉันจะเล่าต่อไปว่าพระนี่ท่านเรียนมาจากไหน วิชาทำพระนี่ก็เรียนมาจากท่านอาจารย์แจง คนสวรรคโลก ตามตำรานั้นบอกว่าเป็นตำราของพระร่วง เขาว่าอย่างนั้นนะ ตำราเขียนไว้บอกเป็นตำราของพระร่วง มีอะไรต่ออะไรมาก มีกระทั่งธงมหาพิชัยสงคราม ยันเกราะเพชร นี่เป็นตำราของพระร่วงทั้งนั้น ทีนี้เวลาทำพระทำอย่างไร จะเล่าถึงวิธีทำให้ฟัง เพราะมันเป็นของยากจริงๆท่านผู้ฟัง ฉันเองอาศัยที่ไม่ได้อภิญญากับเขา หรือไม่เป็นพระอภิญญา ไม่สามารถจะทำพระแบบนี้ได้ และพระนี่ทำลำบากมาก ท่านบอกว่าคนที่จะทำพระนี่ได้ ต้องได้สมาบัติ8ทีนี้เมื่อได้สมาบัติ8แล้วก็ต้องมีความภาคเพียร ฉันนี่พอได้กับเขาเหมือนกันสมาบัติ8แต่รู้สึกว่าท่านให้ลองทำพระแต่มันทำไม่ได้หรือฉันขี้เกียจเกินไปไม่พยายามมากก็ตาม เพราะว่าท่านห้ามอยู่ท่านบอกให้ลองทำลองทำแล้วฉันทำไม่ได้ฉันก็เลยเลิกทำเพราะไอ้จิตใจของฉันมันก็คนขี้เกียจ ไอ้จะทำข้าวทำของทำเครื่องรางของขลังนี่ฉันไม่ค่อยชอบนิสัยของฉันเป็นอย่างนั้นทำนะพอทำกับเขาได้บ้างแต่นิสัยมันขี้เกียจยังไงชอบกล แล้วยิ่งมาสมัยนี้ยิ่งขี้เกียจใหญ่เพราะมันหมดดีเสียแล้วไม่อยากจะดีคือไม่อยากจะทำอะไรให้คนชมว่าดีพอมองแล้วมันไม่เห็นตัวดีตรงไหน ถ้าเขาชมทีไรละมันเหนื่อยทุกทีไอ้ฉันเป็นคนขี้เกียจนี่ถ้าอะไรมันเหนื่อยจัดๆฉันก็ไม่เอาละฉันขี้เกียจฉันรู้ตัวว่าฉันจะตายฉันไม่อยากจะตายแบบเหนื่อยๆแต่มันก็อดเหนื่อยไม่ได้ นี่ไปสร้างวัดสร้างวามันก็เหนื่อยก็ทำไปก็เรียกว่าทำนำเขาไปทำนำเด็กๆรุ่นหลังเขาจะได้มีบุญมีกุศลไอ้ฉันจะมีบุญหรือไม่มีบุญฉันไม่สนใจมันแล้ว บวชมาจนแก่แล้วมันจะไม่มีบุญคุ้มครองตัวเองได้ก็ปล่อยมันเถอะมันจะไปไหนก็ช่างมันเถอะครูบาอาจารย์สอนมาอย่างไรพระพุทธเจ้าสอนมาอย่างไรก็ทำไปทำไปด้วยความเต็มใจในด้านธรรมปฏิบัติอ้าวนี้พูดนอกเรื่องไปเสียแล้ว ตอนที่22วิธีการทำพระหลวงพ่อปาน ฉันจะเล่าวิธีทำพระให้ฟังท่านบอกว่าถ้าจะทำหนุมานนะท่านทำให้ดูคือต้องเอาผ้าขาวมาเสกให้เป็นหนุมานเป็นลิงเผือกแล้วลิงเผือกตัวนั้นจะแบมือขึ้นจะมีคาถาที่มือก็จดคาถาที่มือเอามาทำผง ถ้าทำพระขี่ไก่ก็เสกผ้าขาวให้เป็นไก่ไก่จะกางปีกแล้วมีคาถาที่ปีกจดคาถาที่ปีกแล้วมาทำผงถ้าทำพระขี่ปลาพระขี่เม่นพระขี่ครุฑพระขี่นกกระจาบก็เหมือนกันผงจะมีอานุภาพกันคนละอย่าง เมื่อได้ผงทั้ง6อย่างแล้วก็มารวมเคล้ากันแล้วก็บรรจุในรูปพระเรียกว่าพระองค์เดียวใช้ได้6อย่างตามความประสงค์ ทีนี้เวลาจะทำจริงๆท่านบอกว่าต้องได้สมาบัติ8เพราะต้องเข้าฌานเข้าสมาบัติถ้าเป็นพระอรหันต์หรือพระอนาคามีก็เรียกว่านิโรธสมาบัติทีเดียวไปเข้าขั้นนั้น ทีนี้ถ้าเป็นฌานธรรมดาก็เรียกว่าเข้าสมาบัติ8เรียกว่าต้องไม่กินข้าวกินแต่น้ำ15 วันอันนี้แย่ต้องไปทำผงอยู่ในโบสถ์คนเดียว15 วันติดต่อกับใครไม่ได้เลย พอทำผงเสร็จเรียบร้อยแล้วครบ15 วันแล้วจึงจะออกมาได้ดูสิพระของท่านที่ทำอย่างนี้ไม่ใช่ว่าปั้นเป็นลูกแล้วมานั่งเสกประเดี๋ยวเดียวแล้วให้กันไม่ใช่เหมือนที่เราทำกันเป็นของยาก ดังนั้นฉันจึงทำไม่ได้แต่ถ้าทำจริงๆก็อาจจะทำได้เพราะฉันก็ได้สมาบัติ8ไอ้ที่ฉันทำไม่ได้ก็คือฉันขี้เกียจเสียเองทีนี้เมื่อเล่าเรื่องของพระแล้วเล่าถึงวิธีทำแล้วก็จะเล่าถึงวิธีแจกต่อไป ทำพระแจกคน ท่านทำพระครั้งแรกเท่าไหร่ท่านทำคราวเดียวทำพระ880ปี๊บปี๊บน้ำมันก๊าซเมื่อทำแล้วก็บรรจุไว้ในเจดีย์440ปี๊บแจกเป็นสาธารณะ440ปี๊บเวลาแจกท่านไม่เคยคิดเงินคิดทอง ท่านบอกว่าเวลาแจกพระนี่ท่านหุงข้าวเลี้ยงคนมารับพระด้วยคนมารับพระเต็มวัดเรียกว่าท่านแจกให้คนละองค์คนละองค์มากันเต็มวัดบางคนก็โกงเอาได้รับแล้วก็มารับใหม่ บางทีใส่เสื้อไอ้สีข้างนอกกับสีข้างในมันไม่ค่อยจะเหมือนกันก็ใส่ทับข้างนอกมาทีแล้วมารับพระพอออกไปข้างนอกเปลี่ยนกลับเอาข้างนอกเข้าข้างในแล้วก็เข้ามารับพระอีกรอบแต่ท่านก็จำไม่ได้นี่เมื่อเขาอยากได้มากมันก็แล้วไปก็แจกไปอย่างนั้นหมด440ปี๊บ ท่านบอกว่าคนมากยิ่งกว่างานวัดเสียอีกคนเยอะแยะมาจากเมืองไหนต่อเมืองไหนมากันคือเอาเรือเอาแพมาจอดกันหน้าวัดเต็มไปหมดเหมือนกับงานวัด แล้วท่านเองท่านก็หุงข้าวเลี้ยงนี่แทนที่ท่านจะเรียกเงินนะท่านไม่เรียกเงินด้วยนะแถมหุงข้าวเลี้ยงคนที่มารับพระอีกด้วย นี่เห็นไหมปฏิปทาของท่านมากไปด้วยเมตตาขนาดนี้ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวดีๆจากช่องของเราเรื่องเล่าโบราณ Boran Story Channel ขออวยพรให้ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปด้วยเทอญ